เคสตัวนี้ราคาแค่ สองพัน กับอีกประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ ผมตีกลมๆประมาณ สองพัน อาจจะบวกกว่านี้สัก ร้อย สองร้อย ก็แล้วแต่ณเวลานั้นๆว่าเขาขายเท่าไหร่ บางทีชิปปิ้งเปลี่ยน ค่าเงินเปลี่ยน ราคาของมันอาจจะเปลี่ยนตาม แต่เอาเป็นว่า สองพัน อยู่ใน range ช่วงนี้ สองพัน คุณได้อะไรบ้าง คุณได้ความเป็นเคสตู้ปลาที่ถอดมาเลยครับ ถอดยก inspiration มาเลย แต่ราคาแม่งถูกกว่าหลายเท่าตัว แล้วที่สำคัญนะฮะ เขาให้พัดลม bundle มาจากโรงงานเลยทั้งหมด ห้า ตัว ไม่ใช่ ห้า ดิ หก ตัว เฮ้ย บ้าไปแล้วอย่างคุ้ม ตู้ปลาของเขาคือฝาหน้าเป็นกระจกนะครับ ฝาตรงนี้ สี่สิบห้า องศาตัดขอบก็เป็นกระจก และไม่มีเสาด้วย ฝาข้าง ที จี โชว์เครื่องเป็นกระจกเหมือนกัน นั่นเท่ากับว่าเราจะมองเห็นเครื่องของเราเข้าไปข้างในเนี่ยได้ทั้งหมด สาม ด้าน ด้านหน้าตัดขอบ สี่สิบห้า แล้วก็ด้านข้าง วิธีเปิดฝาง่ายๆครับ ฝาข้างก่อนเลยเขาจะมีสกรูสองตัว คุณขันคลายออกมา คลายเลยนะครับ คลายเสร็จปุ๊บยกออกนะครับ กระจกบานนี้จะมีดามขอบบน ขอบล่าง แล้วก็ขอบด้านหลัง ตรงขอบด้านหน้าไม่มี ระวังนิดนึงนะครับ ต่อให้มีขอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย โอกาสที่จะกระแทกกระเทาะหรือมีอะไรไปโป้งไปเป้งมันเนี่ย มันแตกง่ายได้หมด ยิ่งถ้าแบบปลายแหลมๆปลายคมๆนะ ปิ้งนิดเดียวรู้เรื่อง ฝาบนครับวิธีเดียวกันกับฝาข้าง สกรูสองตัวด้านหลัง ถอยหลังนิดนึงแล้วยกขึ้น ฝาหลังเช่นกัน สกรูสองตัว ถอยหลังนะครับ แล้วก็ดึง ดึงได้ยัง อ้าว ดึง ดึงมันออกมา นี่ ฝาหลังตรงนี้นะฮะ จะมีช่องสำหรับระบายความร้อนให้กับโซน power supply และช่องระบายความร้อนให้กับโซนที่เป็นพัดลมนะ เอาโอเค ทีนี้ครับ ผมจะบอกนิดนึงครับว่า ไอ้ฝากระจกเนี่ย สองบานเนี่ย ที่คาอยู่เนี่ย จริงสามารถถอดได้นะ สี่สิบห้า องศาตัดขอบตรงนี้ ฝั่งข้างในนะครับ ช่วงตรงกลางเนี่ย ทั้งล่างและบนจะมีสกรูยึดอยู่ บนหนึ่ง ล่างหนึ่ง คุณขันแล้วคลายออกแล้วคุณดึงฝา สี่สิบห้า นี้ออกได้เลย ส่วนฝาด้านหน้านี้ จะมีสกรูทั้งหมด สอง ตัวครับ บนล่าง คลายเสร็จปุ๊บ คุณเลื่อนกระจกไปทางฝั่งหลังเครื่อง แล้วยกออกได้เลย เพื่อการทำงานเพื่อการประกอบที่สะดวกขึ้น ทีนี้ครับ ข้างบน อ่ะ ให้ดูเหลี่ยมนี้นิดนึง มองจากฝั่งเครื่องฝั่งด้านข้างเข้าไปนะ ปึ้ง เห็นตำแหน่งไหมครับ ตำแหน่งของการติดตั้งพัดลมเนี่ย เขาจะโยหรือว่าเบี่ยงมาทางขอบกระจก เยอะมาก แทบจะชิดเลย คุณสามารถใส่พัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ทั้งหมด สาม ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ทั้งหมด สอง ตัว หนึ่ง สอง และพัดลมที่เขาให้มากับเคสรุ่นนี้นะครับ ผมยังไม่ได้พูดชื่อรุ่นเลย เคสพัดลมที่ให้มากับเคสรุ่นนี้มีทั้งหมดหกตัวตอนแรกตอนแรกจำผิดเป็นห้า สามตัวแรก อยู่ข้างบน เป็นพัดลมแบบ reverse เป็นพัดลมแบบ reverse เดี๋ยวค่อยว่ากัน สองตัว ด้านข้างเมนบอร์ดก็เป็นพัดลมแบบ reverse ส่วนอีกหนึ่งตัว ด้านหลังเป็นพัดลมทิศทางปกติครับ เป่าออกด้านหลังเครื่อง นั่นเท่ากับว่าคุณจะได้ reverse ทั้งหมดห้าตัวและเป่าทิศทางปกติอีกหนึ่งตัว ถ้าเกิดว่าเราประกอบเครื่องโดยที่ไม่ใส่ชุดน้ำไม่เพิ่มพัดลมอะไรเข้าไปเลย แนะนำให้ใช้วิธีการถอดไอ้พัดลม reverse สามตัวบนเนี้ย ถอดออกมาครับ ไปใส่ที่ไหน ไปใส่ที่พื้นเคสด้านล่าง เพราะมันจะทำให้เห็นหน้าใบหน้าพัดลมที่สวยเหมือนกับติดตั้งข้างบนนี่แหละ แต่ว่ามันจะอยู่ที่พื้นเคสแทนโดยเป็นการที่ reverse อะเนาะเป็นการดูดเอาลมจากพื้นเคสให้มันลอยขึ้นมาเป็นการเอาลมเย็นจากพื้นเคสใต้เคสขึ้นมา ที่เหลือก็ คุณจะปรับจะเปลี่ยนยังไงกันอะไรก็แล้วแต่จะเพิ่มจะลดอะไรก็แล้วแต่สะดวกได้เลยหรือถ้าเกิดไม่อยากจะเอาพัดลมข้างบนที่เป็น reverse ลงมาไว้ข้างล่าง คุณก็กลับทางพัดลม reverse ด้านบนเนี่ยก็ได้เหมือนกัน กลับทางวึบวึบวึบก็แล้วแต่สะดวก นะครับทีนี้ครับ ไซส์ของเคสตัวนี้ที่ใส่เมนบอร์ดได้ นะครับเคสมันเป็น Micro เอ ที เอ็กซ์ เมนบอร์ดที่ใส่ได้ก็ตั้งแต่ M เอ ที เอ็กซ์ ลงไปก็จะเป็น Micro เอ ที เอ็กซ์ M นั่นแหละหรือจะเป็น I นะครับ Mini ไอ ที เอ็กซ์ ได้ทั้งหมดสองไซส์ถ้าเป็น เอ ที เอ็กซ์ ปกติใส่ไม่ได้ครับ ใส่ไม่ได้เพราะว่าบอร์ดมันจะยาวกว่า ส่วน extension slot ของเคสรุ่นนี้ห้าสล็อต จะมากกว่า Micro เอ ที เอ็กซ์ ปกติทั่วๆไปอยู่หนึ่ง ปกติ Micro หรือว่าเคส M ทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นสี่สล็อตแต่สำหรับตัวนี้ให้มาห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันบนสุดเป็นแบบขันน็อตถอดได้เลยส่วนสี่อันล่างเป็นแบบพับหักทิ้ง นะพับหักทิ้ง ถัดมาด้านหลัง ของเคส ตำแหน่งในการวางใส่ power supply อยู่ด้านล่างวางแนวนี้ นี่นะครับเห็นช่อง power จะมองออก เป็นการวางตะแคง ความยาวของ power ไซส์พันไซส์แปดร้อยห้าสิบใส่ได้หมด นะครับได้ทุกหมดเพราะว่าความยาวของ power เนี่ยที่มันรองรับจริงๆเลยนะเอาแบบไม่ติดอะไรเลยนะ ลากสุดทางก็ประมาณยี่สิบอะครับสองร้อยมิลซึ่งณวันนี้ เราไม่ค่อยได้เห็น power size สองร้อยมิลสักเท่าไหร่มันจะไปอยู่กับ power ที่เป็นแบบ capacity สูงๆแบบ พันสอง พันสาม พันหกอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนใหญ่มันจะอยู่ประมาณสักร้อยหกสิบร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบยังมีเลย ร้อยอ่ะสมมติตีสักร้อยหกสิบแล้วกันถ้าร้อยหกสิบเนี่ย มันจะมาแค่นี้เองครับ ประมาณนี้ ซึ่งเป็น power supply ที่มีอยู่ในท้องตลาดเยอะแยะ หาได้ทั่วไปหลายหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ ส่วนตำแหน่งข้างบนนี้นะครับนี่ Tray ตรงนี้เอาไว้ใส่ฮาร์ดดิสก์กับ เอส เอส ดี หรือฮาร์ดดิสก์ที่เป็น สองจุดห้า ง่ายๆคือฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า ฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี สองจุดห้า ถ้าเป็น สองจุดห้า คุณขันประกบได้เลย ถ้าเป็น สามจุดห้า คุณต้องสไลด์เข้าไปครับ สองตัว สามจุดห้า ได้ สองตัวสไลด์เข้าไปในร่องนี้ วิธีการเอาไอ้ tray นี้ออกมา ขันน็อตสกรูสองตัวนี้ ขันออกนะครับ และอีกหนึ่งตัวก็คือตรงนี้ อีกหนึ่งตัวคือด้านบน แล้วคุณก็ยกออกมาใส่ฮาร์ดดิสก์ใส่ เอส เอส ดี แล้วแต่ว่าคุณจะใส่หรือไม่ใส่ ถ้าคุณไม่ใส่ฮาร์ดดิสก์เลย ไม่มี เอส เอส ดี สองจุดห้า เลย คุณถอดมันออกได้ เพราะมันไม่ได้ใช้อะไร เพราะมันเป็นตำแหน่งในการติดตั้งฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า หรือ สองจุดห้า เท่านั้น ไม่ใช้ถอดออกได้นะครับ เก็บไว้แล้วคุณก็ลอดสายเดินสายตามที่คุณสะดวกได้เลย ช่องในการลอดต่างๆ อ่ะ มองจากด้านหน้ากันแล้วกัน เริ่มจากข้างบนก่อนนะครับ เหนือเมนบอร์ด มีตรงนี้ครับ สามนิ้วสอด สามนิ้วเหลือ ตรงนี้ สามนิ้วสอด สามนิ้วเหลือเหมือนกัน โซนด้านข้างเมนบอร์ดล่ะ อ่ะ ตรงนี้ก็ สามนิ้วสอด นี่นะครับ ยี่สิบสี่ pin ล่ะ โอ้ ตรงนี้ได้หลายนิ้วเลย สี่นิ้ว ห้านิ้วได้เลย แต่ว่านิ้วผมมันยัดไม่ได้ ข้างล่างก็ สามนิ้วครับ แล้วใต้เมนบอร์ดล่ะ อ่ะ ตรงนี้สอง ตรงนี้สองนิ้ว ตรงนี้สองนิ้ว ที่เหลือไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว ดูพื้นเคสกันบ้าง พื้นเคสมีฟิลเตอร์ที่เป็น โอ้ ถอดได้ครับ ดีจัง เป็นแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็กนะครับ นิ่มๆมันอ่อนตำแหน่งของพื้นเคสนะครับ สูงจากพื้นจริงเนี่ยประมาณสักสิบห้ามิล หรือว่ามันเซนครึ่งอ่ะ ลองวางดู เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราติดตั้งพัดลมแบบดูดเข้า ความเย็นหรือว่าอากาศจากภายนอกเครื่อง สามารถวิ่งลอดเข้าไปแล้วโดนพัดลมดูดเข้าไปได้ ย้ำอีกครั้งนะฮะ พัดลมข้างล่างเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้สาม ถ้าเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ สอง ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้สอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้สาม ตำแหน่งตรงนี้อ่ะย้อนกลับมา พัดลมตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มาให้สองตัวก็จริง แต่ว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนไซส์ใส่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ สองตัวได้ด้วยนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้เหมือนกัน ไอ โอ อ่ะย้อนกลับไป ไอ โอ คือปิดเปิด รีเซ็ต พอร์ต ยู เอส บี ต่างๆ ถ้ามองจากหน้าเครื่องจะอยู่ข้างบนครับ หมับเขาให้ และอยู่ตรงนี้ด้านขวาแถบตรงนี้ เปิดปิด รีเซ็ต สามจุดห้า มิล combo สองจุดศูนย์ Type A Type อ่า แล้วก็ สามจุดศูนย์ Type A เคสรุ่นนี้จะไม่มี Type C เพราะอะไร ราคามันแค่นี้เอง สองพัน บวกสักร้อยสองร้อย ราคาแค่นี้ ส่วน Accessory Bundle มีมาให้ ชุดน็อต ยึดเมนบอร์ด ยึดฮาร์ดดิสก์นะครับ หนึ่งถุง เป็นน็อตสีดำอยู่ในนี้นะครับ น็อตสีดำเลย รวมมาเลยครับในถุงเดียว ถัดมาชุดสาย cable tie หนวดกุ้ง สายรัด อะไรก็แล้วแต่ให้มาสี่ห้าเส้น แล้วก็มีเจ้าตัวนี้ครับ มันคือ controller fan hub ผมแกะยับหมดเลยนะไม่สนใจนะ controller fan hub มีมีไอตัว อี วา โฟมกาวมาให้ด้วยเอาไว้ติดไม่ใช่ อี วา เฮ้ยนี่เป็นตีนตุ๊กแกเว้ย ตีนตุ๊กแกเป็นกาวตีนตุ๊กแกไม่ค่อยอยู่หรอกอ่ะผมพูดตามตรงเลย ไม่ค่อยอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเอาไปติดกล่องครับแล้วไปติดกับพื้นเคสข้างหลังเนี่ย โอกาสที่จะหลุดเยอะ เพราะกาวมันไม่ได้แน่น ยิ่งโดนความร้อนไปเรื่อยเดี๋ยวกาวมันละลายปุ๊บหายอ่ะมาดูกล่องดีกว่า กล่องตัวนี้คือของ XIGMATEK เอง สามารถเสียบพัดลมของเขาเองเนี่ยซึ่งพัดลมของเขาจะเป็นหัวแบบ แบบของเขาเลยนะครับ นี่ กี่ pin วะห้า pin ไอหัวเนี้ย control ได้ทั้งรอบพัดลมและ เอ อาร์ จี บี ผ่านกล่อง hub ที่เขาแถมมาให้นี่แหละ ไอกล่อง hub เนี่ย connect ได้ทั้งหมดพัดลมแปดตัว แล้วก็สามารถกด นะครับปรับ speed fan ได้ ปรับโหมดของไฟได้นะครับแล้วก็ปรับความเร็ว speed ของไฟได้ ซึ่งใช้ไฟเลี้ยง Molex สิบสองโวลต์สี่ pin หนึ่งหัวและมีสายเพิ่ม มาให้หนึ่งเส้นสายตัวนี้เอาไว้เชื่อมต่อจากกล่อง นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นหัว เอ อาร์ จี บี ห้าโวลต์ไปลงที่เมนบอร์ดได้เผื่อ sync กับ เอ อาร์ จี บี ของเมนบอร์ด แต่ถ้าเกิดเมนบอร์ดราคาถูกไม่มี เอ อาร์ จี บี คุณใช้กล่องนี้ครับนี้แล้วปรับเอฟเฟกต์ผ่านกล่องนี้ได้เลย นะครับที่สำคัญมีรีโมทมาให้ด้วยรีโมทนี้ อ่ะปรับ fan speed ได้ปรับเอฟเฟกต์ แอล อี ดี ได้นะครับปรับรูปแบบเป็นไฟ อาร์ จี บี ปรับโหมด speed ก็น่าจะได้อยู่แล้วอ่อนอยู่นี่ปรับโหมดเออโอเคแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดซึ่งสวิตช์เปิดปิดนี้ไม่รู้ว่ายังไม่รู้นะวันนี้ยังไม่รู้ ว่ากดปิดปุ๊บ จะดับแค่ไฟของพัดลมไหมหรือว่าพัดลมหยุดหมุนไปด้วยแต่ถ้าเกิดเอาตามความเป็นจริงอ่ะน่าจะแค่ไฟดับ ไม่น่าจะมีเจ้าไหนทำแบบกดปิดปุ๊บไฟดับ พัดลมดับไม่หมุนไม่น่าใช่น่าจะดับแค่ไฟที่เป็น อาร์ จี บี พัดลมน่าจะยังหมุนต่อ หรือถ้าเกิดใครไม่ได้ชอบพัดลมของ XIGMATEK ที่แถมมาให้ ห้าหก ตัวนี้ คุณก็ไปหาพัดลมยี่ห้ออื่น มาใส่แทนเปลี่ยนเข้าไปได้พัดลมในในโลกในบ้านเราโอ้โหแม่งมีขายแบบ เยอะแยะมากมายก่ายกองคุณจะหายี่ห้อไหนหน้าตายังไงราคาแพงราคาถูกขนาดไหน แล้วแต่คุณได้เลย ประมาณนี้นะครับกับเคสตัวนี้ สองพัน กับอีกหนึ่งร้อยโดยประมาณข้างบนใส่หม้อน้ำได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองสี่ศูนย์ สามหกศูนย์หรือถ้าเกิดใครอยากจะเล่นตัวหนึ่งร้อยสี่สิบหรือสองแปดศูนย์ก็ใส่ได้เพราะตำแหน่งของหม้อน้ำมันจะถูกเบี่ยง มาทางฝั่งนี้มันจะหลบไอ้พวก heat sink ชุดภาคระบายความร้อน ของชุดภาคจ่ายไฟของเมนบอร์ด หลบหัวต่างๆที่อยู่ด้านช่วงด้านบนของเมนบอร์ดหลบให้มันจะเยื้องมาทางนี้แต่ อาจจะมีบางจังหวะบางเหลี่ยมที่แบบชิดตรงนั้นชิดตรงนี้บ้างเล็กน้อยแต่เขาพยายาม ขยับหลบมาให้แล้วแหละ ถือว่าเป็นอีกแบรนด์นะครับที่ทำเคสออกมาได้ ผมไม่พูดถึงดีไซน์กันแล้วกัน ดีไซน์อ่ะเขาทำมาให้ถูกโฉลก ถูกจริต กับคนทั่วโลก แต่เรื่องของราคาเนี่ยเขาทำมาให้ถูกถูกใจกับคนที่แบบหนึ่งงบน้อยสองคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องเคสสามคนที่ชอบความคุ้มของตัวเคสเอาตัวนี้แหละวะ แม่งถึงจะเป็นบอร์ดแค่ไมโครก็จริงแต่กูให้พัดลมเยอะกูได้ feeling ตู้ปลา แค่ไม่ต้องมีพัดลมมาแถมมาให้เนี่ยแล้วขายสักพันหกพันห้านะไม่มีพัดลมมาเลยนะ ให้ลูกค้าให้ user ไปหาพัดลมเองแล้วได้ feeling ตู้ปลาแบบนี้ ก็เจ๋งแล้ว ซึ่งเคสรุ่นนี้ชื่อแบรนด์ว่า XIGMATEK ชื่อรุ่นของมันคือ CUBI C U B I แล้วก็ตามด้วยคำว่า M ซึ่ง XIGMATEK เองจะมีรุ่นที่เป็น CUBI เฉยๆไม่มี M ก็จะไซส์ใหญ่ใส่บอร์ด เอ ที เอ็กซ์ ได้ราคามันก็จะสูงกว่านี้นิดหน่อย แต่ตัวนี้ประมาณ สองพัน บวกนิดๆแม่งอย่างถูก โอเคนะครับขอบคุณ ทรี บี ทรี บี intertrade ใช่ไหมพี่เบิร์ดถ้าผมอ่านชื่อบริษัทเรียกชื่อบริษัทผมขออภัยด้วยนะพี่ ทรี ก็คือเลขสามแล้วก็ตัว B intertrade ใช่ดิ แล้วก็ XIGMATEK ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเคสตัวนี้มีขายที่นี่นะฮะ ใครอยากจะสั่งเคสเปล่าๆไปเปลือยไปก็สั่งมาได้ใครอยากจะสั่งประกอบเครื่องจากสเปคแล้วใช้เคสรุ่นนี้ก็บอกมาได้ นะครับสงสัยตรงไหนอยากจะรู้ตรงไหนอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเคสรุ่นนี้ คอมเมนต์ drop ไว้ที่ใต้คลิป ถ้าผมผ่านเข้ามาเห็นผมจะไปตอบให้หรือใครมาเห็นแล้วรู้ข้อมูลเข้าไปช่วยกันตอบได้ครับแต่ขอให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะฮะ โอเควันนี้ลาไปก่อนขอบคุณ Computer ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom เจ้าของเดียวกับ Commix จัดสเปคประกอบคอมอย่าลืมนึกถึง Commix นะครับ สวัสดีครับ